กลับมากันต่อนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมค่ะนะคะอ่าข่าวแรกนะเป็นข่าวแทรกเลยนะคะ พี่สาครศิริชัยนะคะทนายความของฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นะคะ กรณีที่มีการมีคลิปเสียงออกมานะคะแล้วก็พี่สาครตอนแรกนี่ก็มารับเป็นทนายความให้เนาะลันเนาะล่าสุดนะคะพี่สาครศิริชัยประกาศแล้วนะคะขอถอนตัวออกจากการเป็นทนายความของนักร้องหนุ่มหล่ออย่างน้องฟิล์มนะคะดังนี้นะคุณผู้ชมค่ะนะคะแจ้งทุกฝ่ายเพื่อทราบนะครับผมทนายสาครศิริชัยได้ขอถอนตัวจากการเป็นทนายความของฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์แล้วในคดีที่ตกเป็นข่าวอยู่ขนาดนี้ด้วยเหตุผลส่วนตัวนะคะโดยได้แจ้งทางฟิล์มทราบอย่างเป็นทางการโดยไม่มีข้อขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยมัญญาทนายความผมไม่ขอให้สัมภาษณ์ ไม่ขอไม่ขอให้สัมภาษณ์รายละเอียดเกี่ยวกับการขอถอนตัวและก็ข้อเท็จจริงในคดีดังกล่าวจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคุณผู้ชมขานะคะสาครศิริชัยนี่ก็เป็นทนายความชื่อดังนะคะเป็นทนายความชื่อดังเป็นทนายความของอิงฟ้าวราหะนะคะเป็นทนายความของหลายๆคนนักการเมืองหลายคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นทนายความของ ดารานะคะอย่างนักการเมืองก็ไผ่วันพอยต์นะคะไผ่วันพอยต์ดิวอลิสลาพวกนี้นะคะว่าความให้นะคะชนะมาหลายคดีนะคะแต่ว่าคดีฟิล์มพี่สาครบอกว่าเก็บกดและกดดันนะคะขอบ่ายนะคะ อ่ะมาคนนี้ค่ะคุณผู้ชมขานะคะไม่รู้จะส่งอะไรไปให้ก็เลยส่งตัวเองไปให้นะคะนักร้องร่วมค่ายเดียวกับฟิล์มนะคะดังพอๆกันกับฟิล์มในยุคก่อนเลยทีเดียวนะคะผู้หญิงส่งรูปหาดังพันกรนะคะ ของขอกินสักทีแล้วจะติดใจ ค่ะ นะคะเหมือนจะมีสาวๆนะคะบางคนที่ไม่ยอมรับในตัวตนของดังนะยังยังติดอยู่กับลุคเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วซึ่งดังก็ไม่ได้มาบอกเล่าให้ได้มาบอกเล่าให้ฟังว่ามีสาวคนหนึ่งเนี่ยส่งข้อความหลังไมค์มาหานะคะตื้อเกือบทุกวันแถมยังขอกินดังอีกด้วยนะคะ <laughs> เขาคงจะ อยากจะท้องแล้วก็ไม่รับนะคะโดยที่สาวคนดังกล่าวเนี่ยได้ส่งรูปของดังเนี่ยนะคะที่เป็นรูปนะคะสมัยที่ถ่ายนิตยสารมาให้ซึ่งรูปนั้นเนี่ยก็เกือบติดเรทเล็กๆนะคะคุณผู้ชมขานะคะการกับการที่ดังเนี่ยจับกางเกงรูดลงเบาๆอ๋อน้องดังนะคะสาวจึงขอส่งข้อความมาบอกว่าอยากกินก็งานงานผู้หญิงก็อะไรอะผู้หญิงก็เป็นผัวอะไรวะ พี่ผู้หญิงก็เป็นผัวเนี่ยโอ้อีนี่กูว่าคนปกติปะเนี่ยได้สักครั้งจะลืมรสผู้ชายไปเลยโอ้โหค่ะอีนี่คันนะคะ ใช้ชีวิตให้สุดนะคะลองให้ผู้หญิงกินบ้าง <laughs> กูอยากสำลอก <laughs> กูไม่ใช่น้องดังนะกูเองกูอยากสำลอก ห้ามติดใจ นะคะ อย่าอ้อนวอนขอเราเป็นผัวอีกรอบแล้วกันชีวิตนี้ขอกินสักครั้งได้ไหมตูดงอนงอนของพี่น่ากินสุดเอาอีนี่ตกลงเป็นผู้หญิงหรือเป็นกระเทยนะคะแบบนี้ถ้าเป็นผู้ชายส่งให้ดาราผู้หญิงก็คงจะถึงขั้นคุกคามนะคะดังก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบกลับใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปตอบน้องดังเพราะมันคงเป็นคนบ้านอกจากอันแคปรูปลงแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าแต่ละมื้อแต่ละ day นะนะขณะที่บรรดาแฟนคลับก็ยืนยันว่าผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมากไม่ใช่น่ากลัวอย่างเดียวค่ะน่ารังเกียจด้วยค่ะนะคะโอ้ยตายห่าละนะคะโอ้ ทุเรศนะเออนะคะน้องดังนะคะ น้องดังพันกรเป็นลูกของอธิบดีกรมตำรวจนะคะพจน์บุญยจินดานะคะมีพี่สาวเป็นดีไซเนอร์นะคะปัจจุบันน้องดังเนี่ยก็ คือเมื่อก่อนเนี่ยออกอัลบั้มนะคะอ่าแล้วก็ดังดังจริงๆดังสมชื่อแล้วก็ตอนนั้นพี่เต๋าจำได้ว่าพี่เต๋าทำรายการคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเลขคอนเสิร์ตเลขเก้ารันของช่องเก้าอ่ะที่เมอร์รี่คิงรังสิตรันเคยไปเดินไหมเมอร์รี่คิงรังสิต <laughs> ยังอยู่เมืองกาญใช่ไหม พี่เต๋าพี่เต๋าช่วยไปช่วยพี่พี่คนหนึ่งอ่ะเขาทำรายการอ่ะที่เมอร์รี่คิงรังสิตนึกว่าดังนึกว่ารันเคยไปเดินที่เมอร์รี่คิงรังสิต <laughs> นั่นแหละตอนคอนเสิร์ตดังนี่โอ้เขาต้องยอมรับนะคุณผู้ชมค่ะว่า บรรดาแฟนๆมากันเต็มล้นฮอเลยนะคะเพลงเขาก็โด่งดังมากๆนะคะเป็นศิลปิน อาร์ เอส นะคะ เป็นศิลปินของ อาร์ เอส นะคะเออดังพันกรบุญยจินดาเมื่อก่อนน่ารักเคยเจอกันที่ร้านเหล้านะคะมอมเหล้ากูจนเมา <laughs> โกรธมากมอมเหล้ากูจนเมาอ่ะลาน พันกรเนี่ย พันกรเนี่ยมอมเหล้าเต๋าเมาเลยแล้วเต๋าก็สลบอยู่หน้าร้านดีนะรถขยะไม่เก็บไปมีโก้ธีรศักดิ์คอยเฝ้ารอดูอยู่ <laughs> อ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมขานะคะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ